ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจdjkaiไลฟ์สดด้วยนะคะ
อันนี้จริงที่หนึ่งเลยใช่ป่ะพี่ ครับผม
ครับชิงที่หนึ่งนะครับ อ้วนผอมกับบ้านสวนเลสซิ่ง
พี่เจมส์ เป็นไงบ้างครับรอบนี้ มีอะไรอยากจะฝาก
กลับบ้านเงียบเลยได้ตังค์กลับบ้านเงียบเลย
นี่เอาวางไว้ข้างหลังเอาวางข้างหลัง หนัก วางข้างหลัง ตอนนี้มาถึงรอบชิงแล้วครับคุณผู้ชมครับมาถึงรอบชิงแล้วครับ
ปัดเลย เอาให้ดีเอาให้ดี
อันนี้จริงที่หนึ่งเลยใช่ป่ะพี่
ครับผม
ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหน อ๋ออยู่ที่บ้านแถวใช่ป่ะ เพิ่งมาสนามนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับ สองครั้งครับสนามที่แล้วอ๋อสนามที่แล้วก็มาเนี่ย แล้วก็ที่หนึ่งเหมือนกัน
เจอกระดูกครับ
เอาเลยครับพี่ พลังใบครับพลังใบครับสุดยอดครับ ยังอยู่ในกระเป๋าอีก2 ใบ มาดูครับคุณผู้ชมครับ ใครจะเป็นเจ้าสนามครับ
พร้อมแล้วติดเครื่องเลยนะครับ อ้วนผอมหนึ่งนะครับอยู่แดงนะครับบ้านสวนเลสซิ่งหนึ่งอยู่น้ำเงิน นะครับในรุ่น650นะครับเจ็ต
นี่ครับเทรนครับเทรนครับ ผู้ชมครับ สุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้ครับคู่สุดท้ายแล้วครับ
เอาสตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยว
มาดูครับมาดูครับ เจมส์นะครับพี่เจมส์ กับพี่ก๊อตครับ